กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อยู่กับผมปี้ Nan Neng และก็
ดอยครับ
วันนี้เฮามีเมนู
แก๋งขี้เหล็กครับ
โอ้โห เต้งๆ เลย มา ของแข็งนะครับวันนี้ มา โจทย์เลยดีกว่า เดี๋ยวจะได้ไปโรงเรียนนะครับ บ่าวน้อย ช่วงเจ๊าเนี่ย รถเตียวนัก ต่างคนต่างออกบ้านนะครับช่วงนี้ จดข้าวกันดีกว่า ไปลีลานัก มาเด้อ เจ้าปี้นายน้องกู้หัวต่อคน ดอปื้อแว่มืองาพาตี้ จ้าปื้อกะจ้าแว่กะจ้านอ กะจ้าจอ กะจ้าตะโกะ กะจ้าตะหมู่เนาะ มาเร็ว ดอยชวนเอฟซีละ
มาครับ มากิ๋นข้าวครับ
ป้าอุ๊ยแม่มน
ป้าอุ๊ยแม่มนครับ
ป้าลุงแม่ป้า
ป้าลุงแม่ป้าครับ
ซดน้ำหน่อยครับ อันนี้แกน มันเหมือนละอ่อนนะ อื้อหือ จ๊อนกำใหญ่มัน นี่มาโชว์ไปเลย เดี๋ยวกิ๋นใก้ๆ ละ จดผักขี้เหล็กดีกว่า อร่อยนะลุงเนาะ ช่วงนี้ บรรยากาศท้องฟ้านี่มืดตึ๊บ <coughs> ค่ำมาฝนตก แต่ก็ตกบ่นัก หมอกอ่อยซิๆ หมอกฮู้จักว่าฝนตก โม่เอา โม่เอาเลยว่ะ น้อย เข้าอะ เอ็มมานี่ เข้าเร็วมาก มันฟั่งตวย เวลามันกระจี้กระจั้น ขอกิ๋นแหมกำสองกำ อร่อยมาก แก๋งผักขี้เหล็กอะ ฝนเริ่มตกแล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม กับเมนูบ้านๆ สองป้อลูก อยู่กับผมปี้ Nan Neng แล้วก็
ดอยครับ
กับเมนู
แก๋งขี้เหล็กครับ
แก๋งขี้เหล็กครับผม ต้องลากั๋นไปก่อนนะครับ กิ๋นบ่สุภาพมุมมามฟั่งจะใดก็ต้องขอกราบสุมาอภัยนะครับ เพราะว่ามันฮีบมันฟั่งเนาะ ในยามเจ๊าๆ นะครับผม ใครตี้เข้ามาผ่อคลิปนี้ก็ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนั้นจงแคล้วคลาดปลอดภัย หิมะก้าขึ้น โชคดีมีเงินใจ๊ ถูกเลขถูกหวย เจริญในหน้าตี้ก๋านงาน เจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าตี้ก๋านงาน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ และปราศจากอันจุ่มเนื้อและเย็นใจ๋ ใผตี้มีสุขอยู่แล้วขอหื้อสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ใผตี้มีตุ๊กข์ขอหื้อตุ๊กข์นั้นจงมลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุข จงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตั๋วคน กับผมปี้ Nan Neng แล้วก็
ดอยครับ
ต้องล่ำลากู้คนไปก่อนนะครับ เฮาไปปะกั๋นในคลิปหน้าครับผม กราบสวัสดีครับ